ปีใหม่เป็นไงบ้างคะฉลองปีใหม่แบบ
ไม่เขาจับใบเฟิร์นไปมา
น่ารักน่ารักเขาดาวยังไง
เออเอาถ่ายใบเฟิร์นก่อน
เขาวิดีโอคอลมาเลยนะ
ก็
เออ
ใช่วิดีโอคอลกัน
เออ
ทำไมไม่ไป
ค่ะ
ขาดกันไม่ได้อย่างนี้
อยู่ด้วยกันนะ
<laughs>
ไม่ไปด้วยกันลา
เออจริงๆก็อยากให้ไปด้วยกันแต่ด้วยความที่พอเขาเคลียร์งานแล้วมันไม่ทันฝั่งเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นู่นค่ะพอเขา
อืม อ่าเขาก็เลยไปเกาหลี
จัดการอะไรได้ไม่ทันเขาก็เลยไปนู่นเลยไป
จะได้
แต่จริงๆมีการ
หาเพื่อน
ไหม
ชวน
ชวนกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ
เขาเป็นห่วงเราเรื่องครั้งนี้ที่แบบที่แผ่นดินไหวใช่
<laughs>
ที่
ปะ
เป็นห่วงค่ะ
ญี่ปุ่น
เราหายกัน
ใช่
อืม
ไปเลยทั้ง
ใช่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 เขาก็ห่วงค่ะเขาก็เป็นคนโทรมาบอกตอนนี้มันถึงอันนี้แล้วนะบอกว่าให้หนูว่าเก็บข้าวเก็บของแล้วขึ้นที่สูง
ขึ้นที่สูงขึ้นไปไหน
เฮ้ยแผ่นดินไหวต้องขึ้นที่สูงเหรอ
หมายถึงนะ หมายถึงตอนนั้นน่ะเหรอ
เหรอ
ตอนนั้นคือหนูว่าพักใกล้ทะเลนิดนึงแต่ว่า
เออ
เออ
ไม่ได้ใกล้ใกล้ที่เขาเกิดสึนามิแต่เขา
อ๋อ
เออเออเออ
สั่งให้เฟิร์นแพ็คกระเป๋าเดี๋ยวนี้แล้วขึ้นที่สูง
เออ
เออ
ก็เลยแพ็คกระเป๋า
เออ
แล้วสูงสุดของเราคือตรงไหนตอนนั้น
ชั้นสอง
แล้วผู้ชายบอกให้ทำอะไรก็ทำงี้เหรอ
ตกใจคือจริงๆมันต้องขับรถถึงจะขึ้นเขาได้ไอเราก็
เออ
เออ
แพ็คไว้ก่อนผู้จัดการไม่อยู่เพราะว่ารถอยู่กับแกแกออกไป
อ่า
เออ
ออนเซ็นอะไรอย่างงี้
เออ
เขาโทรมาเป็นสายแรกเลยปะในความเป็นห่วงเรา
เออ
โทรใช่ค่ะโทรตลอด
โอ้ย
เออจริงๆคนทักไปถามเยอะไหมเพราะมันเกิดเหตุการณ์แล้วปุ๊บก็คือเห็นแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ญี่ปุ่นเลย
เราอยู่ที่นั่น
เออคนก็เป็นห่วง
เยอะค่ะเยอะเราก็ตกใจอะเราก็เป็นคนแบบขี้ตกใจอยู่แล้ว
เออเราเป็นคนขี้วาย
ใช่ก็เลยเก็บทุกอย่างใส่ถุงเท้าด้วยเผื่อขึ้นที่สูง
เออ เหรอ
แล้วจริงตอนนั้นเราได้แบบสัมผัสรู้สึกอะไรไหมว่าเออมันมีเหตุการณ์ใด
ตรงฝั่งหนูไม่รู้สึกเลยค่ะ
อืมแรงสั่นสะเทือนไม่มีเพราะว่าเราอยู่ไกลถูกไหม
ใช่อยู่ใกล้อยู่ไกลจริงๆแล้วอยู่ไกลค่ะแต่ว่าตกใจเหมือนอยู่ใกล้
เออมันเราได้เช็คข่าวไหมคอยเช็คข่าวว่าเฮ้ยมันจะมีโอกาสแบบเข้ามาใกล้เราหรืออะไรยังไง
ก็เช็คค่ะก็จริงๆเช็คเรื่อยๆเลยค่ะจะได้เตรียมตัวถูกแผนถูกกระเป๋าที่เก็บไปแล้วจะได้รู้ว่าเอาออกมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ แต่ก็คือไม่ได้ตื่นตูมแต่ว่าเก็บกระเป๋ารอแล้ว
ใช่เราต้องแบบระแวดระวังค่ะเตรียมพร้อมไว้ก่อน
อ๋อ
ๆคือณ moment นั้นคือแบบจะต้องแบบรีบกลับไทยไหมหรือว่าจะต้องยังไงต่อวางแผนยังไงตอนนั้น
เออ เที่ยวต่อดี
ก็ไม่เที่ยวต่อกะว่าจะขึ้นที่สูงค่ะขึ้นเขาไปก่อนคิดได้แค่นั้น
เออ
แล้วหลังจากนั้นที่มันเกิดถึงแม้ว่าจะอยู่คนละเกาะหรืออะไรเงี้ยมันมีปัญหาเรื่องการเดินทางอะไรของเราปะ
ไม่มีเลยค่ะทางฝั่งที่หนูเดินทางไม่มีอะไรกันเลย
ก็คือการเที่ยวครั้งนี้ราบรื่น
ราบรื่นค่ะมีเรื่องน่าตกใจบ้างแต่ก็แบบก็ระวังตาม
เป็นอะไรกัน
นั่นแหละค่ะข่าวนั่นแหละค่ะ
อ๋อแค่นั้นอ๋อ
เออ
เออ
ไม่มีอะไรอันตราย
ไม่มีอะไรอันตรายค่ะ
แล้ว feeling วิดีโอคอลมันเป็นยังไงมันแบบมันเหมือนอยู่ด้วยกันไหมหรือ
ไม่เหมือนแต่ว่ามันก็ดีค่ะรู้สึกว่าแบบพอมันเริ่มต้นปีเราก็อยากอวยพรอะไรดีๆให้กันมีอะไรที่อยากบอกกันหลายอย่าง
อวยพรอะไรเขาไป
ก็อยากให้เขาเป็นปีที่ดีแหละ
เออ
แล้ว
ให้มีเรา
งานด
เขาอวยพรอะไร
ก็ดีแล้ว
ี
เรา
เขาก็อวยพรคล้ายๆกัน
อ๋อ
งานดีรักดี
สาธุค่ะ
เออ
อันนี้เขาดาวปี
เออ
ไม่ถามว่าอวยพรเขาอย่างนี้เหรอ
แรกไหม
เออ
อ๋อไม่เอาไม่ได้อวยพรเนาะ
ไม่ได้ให้พร
อ๋อ
<laughs>
เออ
อวยพรอย่างนั้น
อ่า
อันนี้เขาดาวด้วยกันปีแรกไหมหรือว่ายังไงในฐานะแฟน
อวยพรเขาดาวออนไลน์
อ่ะเรียกว่าเป็นวิดีโอคอล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีกว่า
วิดีโอคอลไปก่อนค่ะเดี๋ยวมันต้องมีโอกาสสักปีแหละ
เออ
เออ
เฮ้ย สักปีต้องเป็นของเราใช่ปะ
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่กลับมาเจอกันแล้วไหม
เออ
เจอแล้วค่ะจะเข้าไปรับ
ค่ะ ของขวัญปีใหม่มีอะไรให้กันบ้างเนาะ
ไม่มีเลยนะคะ
เขาไปรับแล้วเป็นไงบ้างกอดด้วย
เพราะว่า
ไม่มีอะไรเลย
ความคิดถึงเลยไหม
คนเยอะค่ะเขินนิดนึงใครส่งของก่อน
เออ
แล้วซื้ออะไรมาฝากเขาแล้วซื้ออะไรมาฝากเขา
ถ้าไม่มีคนล่ะ
ก็ของกระจุกกระจิกน่าร
ทำไมเฟิร์นมันยิ้มขนาดนั้น
อะไรอ่ะ
ัก
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอาก็อยากรู้
มีหลายอย่าง
อาทิเช่น
อาทิเช่นกล่องดินสอติงตองไหม
เอ้
เดี๋ยวเหรอ
ย
ทำไมแบ๊วจังอ่ะ
<laughs> มันต้องมีบ้างเพราะว่า
เดี๋ยวก็ตุ๊กตาบ้างอะไรบ้างเขาไม่ซื้ออะไรให้มันดีๆอะ
ไม่ มันไม่ใช่มันก็มีมันก็ดีอยู
เออ
อ่ะแล้วเขาซื้ออะไร
่
เออ
มาให้เรา
หลายอย่าง
อาทิเช่น
อาทิเช่น
ชนกันไหม
ไม่ถึงกับชนแต่ก็มีกางเกงแปลกไหมผู้ชายซื้อกางเกง
เออ
ซื้อเกงให้เรา
เออมีกางเกงด้วย
เก่งไง
เป็นเกง แฟชั่น
เก่งคู่
กางเกงแฟชั่นไม่คู่อะค่ะเขาก็น่ารักด
อ๋อกางเกงช้างเงี้ยเหีรอ
กางเกงช้างกางเกงช้างในไทยมี
เขารู้ไซส์เราเลยเหรอ
เอาเหรอ
เขาเป็นกางเกง free size
อ๋อ
ยังยืดด้วย
เราจะขยี้ทำไมก็ยืดด้วย
เหรอ
ปลอดภัย
อ่าฮะ
คู่เราเป็นคนซื้อของแปลกกันนะคู่อื่นเขาแบบซื้อของแบบโรแมนติกน่ารักอะไรอย่าง
ไว้ก่อน
accessory
เสื้อ
เงี้ย
เออ
อันนี้กล่องดินสอกับกางเกง
คู่แหวน
free size แต่มันน่ารักมันเป็นแบบเห็นแล้วรู้เลยว่าอีกฝั่งต้องชอบ
เออ อ๋อ
แล้วชอบไหม
ชอบค่ะ
ใส่ยัง
เขาเรียกว่าเป็นของธรรมดา
ใส่แล้ว
ใส่แล้วด้วย
ของธรรมดาที่พิเศษ
ใช
ลงไอจียั่ง
ก็พวกคนชิลๆไง
เออเออแล้วเฟิร์นซื้ออะไรให้เขานะยังไม่รู้เลย
หนึ่งในนั้นมีกล่องดินสอเราไม่ฟัง
อันเดียว
อ๋อ
มีหลายอย่าง
มีอะไรอีกอะชอบชอบพูดไม่หมด
แล้วเขาเห็นกล่องดินสอแล้วเขาเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่า เธออ้าวใส่อะไรเขาถามก่อนก็บอกว่ากล่องดินสอ
เออ เออ
เออ
เอาไว้ใส่ดินสอปากกาที่แบบเวลาเราอ่านบทอ่านอะไรอย่างงี
อ๋
อ๋ออุ้ย
้
อเออก็ได้ใช้งานจริง
รอบคอบสุด
เออใช้งานจริง
เออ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 
เนี่ยเลยเป็นเรื่องของดินสออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าก็ของขวัญไงอยาก
เอา
อ๋อ
รู้
หรือว่าเก็บตุ้มใหญ่ไว้วาเลนไทน์เดือนหน้าเลย
เออ
ก็ตามเทศกาลตามสิ่งที่เราเจออะไรมาน่ารักเห็นอะไรก็คิดถึงเขา
จะเล่นใหญ่อีกไหมจะเล่น
เออ
ไม่เคยเล่นใหญ่เลยสักครั้ง
ใหญ่ไหม
เออ
หรอใหญ่หรอ
คิดไม่ได้หรอก
เรา เราไม่เท่าไหร่
ใช่
อุ้ย
เขาอ่ะ
เขาว่าชิวๆไม่เคยเล่นใหญ่เหรอ
เออแต่เราไม่คาดหวังกับวาเลนไทน์ปี
เออ
ไม่ค่ะ
นี้ใช่ไหม
เออ
เออ
วาเลนไทน์รับงานคู่ไหม
สาธุอยากได้
อยาก
อ่
อยากได้พร้อม
ได้
า
ไม่คาดหวังเท่ากับ
ใช่ไหม
พร้อม
ไหมไม่คาดหวังเท่ากับไหม
เออ
ไม่คาดหวังวาเลนไทน์เท่า
<laughs> อยากได้
ล่า ล่าสุด
อยากได้แต่บอ
ผู้จัดการบอกว่า
บอกว่าไม่มีคิว
กว่าไม่มีคิว
อยากได้ไปเช็คคิวตัวเองก่อน
เนาะ
เออ
เออ
เนี่ยขอให้คนข้างหลังไว้
มีติดต่อมาไหมมีติดต่อมาไหม
มันไม่มีหรอก
มีติดต่อมาไหมหนูไม่รู้อยู่แล้วต้องทำ
มี
คือขอนี่คือขอให้มีงานคู่ในวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยเหรอ
มีแต่มันไม่มีคิว
จริงวันไหนก็ได้ค่ะชอบทำงานด้วยกัน
แต่อยากทำงานคู่
เออ
ทำงานอย่างเดียวเหรอ
ก็ชอบทุกอย่างด้วยกัน
เออได้อยู่ด้วยกันน่ะจบ
เราจะเอาอะไร
เออ
ถูกไหม
เออ
แต่ดาราพูดถึงนายก็ยังเขินอยู่เหมือนมากๆเหมือนเดิม
ดูเหรอดูเหมือนเขินเหรอ
เหมือนที่โสดู
โอ้
ม้วนม้วนเป็นเลข 8แล้วเนี่ย
ไม่ออกเลย
ไม่เกินหรอกมั้งตัวบิดขนาดนั้นนะ
ดูออก โอเคเอาใหม่ยืนนิ่ง
เออยังเขินอยู่เนาะ
ๆยังเขินอยู่